ไทม์แมชชีนเป็นไปได้จริงหรือแค่ในฝัน การเดินทางข้ามเวลาเป็นแนวคิดที่น่าตื่นเต้น ซึ่งปรากฏในภาพยนตร์และหนังสือมากมาย แต่ในทางวิทยาศาสตร์มันมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษของไอน์สไตน์แสดงให้เห็นว่าเวลาสามารถยืดหรือหดได้เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง นั่นหมายความว่าตามทฤษฎีแล้ว การเดินทางด้วยความเร็วใกล้เคียงแสง อาจทำให้เวลาเดินช้าลงสำหรับผู้เดินทางเมื่อเทียบกับผู้ที่อยู่บนโลก แต่การเดินทางไปในอดีตนั้นซับซ้อนกว่ามาก และยังไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่ามันเป็นไปได้จริง ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์อธิบายถึงแรงโน้มถ่วงว่าเป็นการโค้งงอของปริภูมิเวลา วัตถุที่มีมวลมากสามารถทำให้ปริภูมิเวลาโค้งงอได้ และนักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่าอาจมีหลุมหนอน ซึ่งเป็นทางลัดในปริภูมิเวลาที่สามารถเชื่อมต่อจุด2จุดที่ห่างไกลกันได้ หากหลุมหนอนมีอยู่จริง ตามทฤษฎีแล้วอาจใช้เป็นทางผ่านเพื่อเดินทางข้ามเวลาได้ แต่การสร้างและรักษาหลุมหนอนนั้นต้องใช้พลังงานมหาศาล และยังไม่มีหลักฐานว่าหลุมหนอนมีอยู่จริง ปัญหาหนึ่งของการเดินทางข้ามเวลาคือปฏิทรรศน์ หรือ paradox ตัวอย่างที่รู้จักกันดีคือปฏิทรรศน์คุณปู่ ซึ่งหากคุณเดินทางกลับไปในอดีต และฆ่าคุณปู่ของคุณก่อนที่พ่อของคุณจะเกิด คุณก็จะไม่ได้เกิดมาด้วย นั่นหมายความว่าคุณจะไม่สามารถเดินทางกลับไปฆ่าคุณปู่ได้ตั้งแต่แรก ปฏิทรรศน์เหล่านี้ทำให้เกิดคำถามว่าการเดินทางข้ามเวลาเป็นไปได้จริงหรือไม่ หรือจักรวาลจะมีกลไกบางอย่างที่ป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งทางเวลา แม้ว่าการเดินทางข้ามเวลาไปยังอดีตอาจเป็นไปไม่ได้ แต่การเดินทางไปยังอนาคตนั้นดูเหมือนจะมีความเป็นไปได้มากกว่า ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ การเดินทางด้วยความเร็วสูงจะทำให้เวลาเดินช้าลงสำหรับผู้เดินทาง ดังนั้นหากคุณเดินทางด้วยความเร็วใกล้เคียงแสงเป็นเวลานาน เมื่อคุณกลับมายังโลก คุณจะพบว่าเวลาบนโลกได้ผ่านไปเร็วกว่าคุณมาก นั่นหมายความว่าคุณได้เดินทางไปยังอนาคตโดยไม่ได้ตั้งใจ โดยสรุปแล้วการเดินทางข้ามเวลาเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและซับซ้อน ซึ่งยังคงเป็นที่ถกเถียงกันในหมู่นักวิทยาศาสตร์ แม้ว่าทฤษฎีบางอย่างจะเสนอความเป็นไปได้ในการเดินทางข้ามเวลา แต่ก็ยังมีอุปสรรคทางเทคนิคและแนวคิดมากมายที่ต้องเอาชนะ การเดินทางไปยังอนาคตอาจมีความเป็นไปได้มากกว่า แต่การเดินทางไปยังอดีตยังคงเป็นปริศนาที่อาจไม่มีวันไขได้ ไม่ว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ การสำรวจแนวคิดเหล่านี้ช่วยให้เราเข้าใจจักรวาลและเวลาได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น